สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน ตำซั่วกุ้งสะดุ้งจ้านี่ มีแคบหมูวันนี้ผักก็มี baby cos นะจ๊ะเนาะก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องจินพาแซบเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆจ้ามากินกันเลยพี่น้องมีบักสตอมีหน่อไม้นะพี่น้อง นี่เดี๋ยวจินให้เบิ่งนี่น้ำปลาร้านัวๆเลย นี่ จินเหมือนสิจามนะจ๊ะเนาะมากินกันเลย จ้าแคบหมูนี่มันกรอบหรือเปล่าเนี่ยจินซื้อมาตั้งหลายมื้อละ อืม กรอบด้วยจ้ะ มือเลย อร่อยอร่อยเลย อืม ใส่สตอน้ำพี่น้อง ไม่สีเขียวเนี่ย หน่อไม้ ผัก ผักกรอบๆเลย กุ้งกุ้ง <laughs> จินซื้อมาสองมือแล้วนะแต่มันกรอบบ่เนี่ย อันนี้แข็งมากเลย เต็มถาดล้นถาดไปเลย อืม อืม อยากไหมจ๊ะน้ำลายไหลเลย อืม มาแล้วจ้าแซ่บน้ำก่อน น้ำปลาร้านัวๆ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย อืม เสียงแมวเหรอ อืม น้องโฟนมาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวป้ากินส้มตำกันนี่ไงน้องโฟนน่ะ น้องโฟนมาพี่น้อง มานั่งตรงนี้มา มาแล้ว อืม เอาผักหรือเปล่า เอามา มาก็เอาซอส อือหือ อร่อยไหม อร่อยหรือเปล่า มาอยู่ตรงนี้มา อืม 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 แคบหมูก็ เฮ้ย หล่นแล้วนี่นี่นี่ นี่ อืม อร่อยหรือเปล่า
หน่อย
อร่อย ทำไมไม่มัดผมวันเนี้ย มาอยู่ตรงนี้มา เดี๋ยว มา ตรงนี้มา โอเค นั่งลง โอ้โหสวัสดีค่ะป้าป้านานาก่อน ไปนั่งกินโซฟาไปนี่ สวัสดีค่ะ น้องโฟนมาหาพี่น้องเอานั่งอยู่ตรงนี้แหละ นั่งอยู่บนโซฟานี่ไป ไป นั่งกินอยู่บนโซฟานะ นั่งอยู่บนโซฟานี่โอเคแล้วแล้ว เอาอีกหรือเปล่า เอาอีกหรือเปล่า หมดยัง
หมดแล้ว ไก่ไก่ ไก่ไก่
อืม อืม
ไก่ไก่ ไก่ไก่
อะไรนะ
ยังไงอะ
อืม
ยังไง
ทางโทรศัพท์
ยังสับหน่อยอะ
อืม
อืม
น้องโฟนมากับอาซอ สวัสดีป้าป้านานายัง กุ้ง อร่อยหรือเปล่า ฮะ อร่อยไหม <laughs>
มันมีกุ้ง
เฮ้ยเผ็ดหมดแล้ว
อืม
อันนี้เผ็ดหรือเปล่าอันเนี้ยอันเนี้ย
ปิดด้วย
เผ็ดไหม
ไม่ปิด
อืมไม่เผ็ด
ทางมี
เรียกป้าป้านานากินด้วยเด็เนี่ย เรียกป้าป้านานากินด้วย มา กินกับน้องโฟนไหมคะ เห็นไหม กิน <laughs> กินกับน้องโฟนไหมคะอันนี้ไปนั่งไปนั่งไม่ป้าดังแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย แคบหมูก็ แข็ง มานี่มา มา
อะไรอ่ะ
เออเรียกป้าป้านากินดิน้องโฟนมาหาป้าเจนโอ้โห ใหญ่มากเลยกินไหมคะโอ้โหพี่น้อง <laughs> นี่จับดีๆสิ จับดีๆ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินตำซั่วกุ้งสะดุ้งนะจ๊ะน้องโฟนก็มาพอดีโอ้พี่น้องพอดีกินดีดอก ไปแล้วค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบนะเด้อ ค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงใดก็ขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วค่ะน้องโฟนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ อายืนขึ้นดิว่าหนักกี่โลแล้ว บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายเอาไปทีนี้ป้าไปกดกล้อง